สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck 4 Sale นะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ที่อยู่ข้างๆนั้นนะครับ ก็เป็น 6 ล้อกลางนะครับ Isuzu FRR 210 แรงม้ารุ่น แม็กทอล์ก นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นชื่อลือชานะครับ ในเรื่องของการใช้งานหนักนะครับ อย่างเช่น วิ่งบ่อดินนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ขายดีมากนะครับ แล้วก็หลังๆนี่ก็รอรถนานหน่อยนะครับ เพราะว่าผลิตกันไม่ทันออเดอร์กันเลยทีเดียวนะครับผม วันนี้นะฮะเพิ่งกลับมาจากอู่ปัณพัฒน์นะครับ ที่อำเภอพิมายนะครับ ก็อู่นี้ก็งานดีนะครับ แล้วก็ทำสีก็สวยด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับรถพร้อมตัวถังเป็นกระบะดั้มนะครับ คอกรั้ว4เส้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ครับผม ด้านหน้าก็ทำสีกันชนนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ดูเด่นขึ้นนะครับ ดูเด่นขึ้น นะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ 210 แม็กทอล์ก นะครับ ไฟหน้าใหม่แล้วนะครับ เป็นแบบ LED Tech นะครับ เป็นไฟ LED สวยงามเลยทีเดียวนะ ยามค่ำคืนถ้าเปิดไฟขึ้นมานี่ เขาเรียกว่า เป็น โดดเด่นเป็นสง่ามากนะครับ ก็แนะนำแล้วก็รีวิวกันไปหลายๆคลิปแล้วนะครับสำหรับ FRR รุ่นใหม่นี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูงานตัวถังของเขาบ้างดีกว่านะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ มาในรูปแบบของ กระบะเหล็กดั้มนะครับ คอกรั้ว4เส้นนะครับ ฝาข้าง สามารถเปิดห้อยลงมาได้นะครับ คอกรั้ว2เส้นล่างนะครับ เชื่อมตายนะครับ ยึดติดกับเสาหน้าและเสาท้าย ส่วนคอกรั้ว2เส้นข้างบนนะครับ สามารถที่จะ คลายน็อตแล้วก็ยกออกได้นะครับ ถ้าต้องการให้ด้านข้างเตี้ยลงนะครับ เราก็ถอดรั้ว2เส้นบนออกนะฮะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ไฟท้ายให้เป็นแบบไฟ LED แอบเห็นว่าคันนี้นี่ จะมีการ เอาไปลากพ่วงด้วยนะครับ มีลำโพงใหญ่ KTK ด้วยนะฮะ ไม่ได้มาแต่ รถเดี่ยวคันเดียวนะครับคันนี้จะเป็นแม่ด้วยจะไปลากลูกได้ด้วยนะฮะ ฝาท้าย2ตอนนะครับ สามารถเปิดลงมาได้ถ้าเราไม่ยกดัม แล้วก็ลูกรั้วข้างบนนะครับ4เส้นถอดได้หมดนะครับแบ่งถอด2เส้นบนแล้วก็2เส้นล่าง ครับ ตรงนี้นะครับสติกเกอร์สะท้อนแสงก็ตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะ กาดข้างก็ทำสี ฟ้าขาวนะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อทางเซลนัทนะครับได้ที่เบอร์ 0895220077 นะครับ เรามีบริการ รับจองออนไลน์นะครับให้คำปรึกษาฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรี นะครับแล้วก็ รถเสร็จแล้วเราก็มีบริการนะครับนำรถไป ส่งมอบให้ถึงบ้านโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย นะครับ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถาม ปรึกษาหรือหาข้อมูลได้ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ซื้อก็ยังไม่เป็นไรนะครับ จะได้เตรียมตัวเรื่องของเตรียมเงินทองหรือว่าเรื่องของการเตรียมเอกสาร หรือว่าเงินหมุนเวียนในบัญชีไว้ให้พร้อมนะครับพอถึงเวลาก็ จะได้สามารถออกรถได้โดยง่ายนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิป หน้าจะเป็นรถรุ่นไหนต่อตัวถังแบบไหนเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอย่าลืมกดติดตามช่อง IsuzuTruck4Sale นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลง อาทิตย์ละประมาณ 2-3 คลิปนะครับ สำหรับรถบรรทุกป้ายแดง Isuzu ทุกรุ่นนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ